สวัสดียามบ่ายนะคะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงครึ่งที่ฟินแลนด์นะคะ วันนี้มีแสงแดดนิดหนึ่งพี่น้องจ๋า พาทุกคน ปั่นจักรยานไปทำงาน ก็เลย หยุดถ่ายรูป หิมะเกาะต้นไม้สวยๆขาวๆให้ชมนะคะ ในวันที่มีแสงแดด นิดๆนะคะส่องมา อันนู้นเป็นรถคู่ใจยายฉิมนะคะ <laughs> ปั่นไปทำงาน เนี่ยค่ะหิมะเยอะมากสูงมากเลยนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ ขาวหมดเลย อันนี้เป็นสวนสาธารณะ เขาจะทำร่องสกีไว้ให้คนมาเล่นสกีกันนะคะ ตรงนู้นเป็นร่องสกีเนาะ มองด้วยตาเปล่าหรือว่าตาเนื้อเนี่ยมันสวยงามมากเลยนะคะทุกคน ถนนเขาก็จะ รถไถเขาก็จะมาไถออกให้เป็นถนนคน เดินสัญจรนะคะตรงนี้ แสงพระอาทิตย์ก็สวยงามมากเลยนะคะวันนี้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแสงจ้าเนาะ ก็จะมีเมฆเยอะ มากนะคะ ดูต้นไม้นะคะ จะขาวแบบนั้นเลยเนาะ อากาศมันเย็นเราถ่ายไปเราก็จะมือสั่นไปด้วยนะคะ วันนี้ลบสิบสามองศาเนาะ อาทิตย์หน้าเนี่ยลดยี่สิบถึงสามสิบองศาทุกคนเออ ปั่นจักรยานไปทำงานนี่แข็งเลยแหละ ชีวิตที่อยู่คนที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าเมืองนอกในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็คือ เอ่อถ้าเกิดว่า เรามีรถยนต์ส่วนตัวเวลาไปทำงานมันก็สะดวกสบายนะคะแต่ถ้าใครไม่มีรถยนต์ส่วนตัวหรือว่า เอ่อ อาจจะมีแต่ว่าขับไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนยายฉิมเนี่ย ขับไม่เป็นเราก็ปั่นจักรยานไปทำงานนะคะ แต่ว่าที่ทำงานกับที่บ้านมันไม่ไกลอะค่ะ ก็ ยายฉิมก็โอเคนะคะ ปั่นได้สบายสบายเพราะว่าถนนน่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นน้ำแข็งหรือว่าลานเป็นลานสเก็ตหรือว่าหิมะมันไม่ละลาย มันปั่นได้สบายค่ะมันไม่ลื่นเนาะ แต่ก็ ค่อยๆปั่น ที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะมี ล้อสำหรับหน้าหิมะนะคะ เป็นล้อตะปู มันจะเกาะถนน เราก็ไปซื้อมาเปลี่ยนได้ แต่ว่าของยายฉิมไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างจะแพงเราก็เลย ไม่เปลี่ยน เพราะว่ารถเราเพิ่งเปลี่ยนล้อยางมาใหม่ มันก็ยัง ปั่นได้นะคะ โอเคเนี่ยค่ะ ก็จะสวยงาม ตามท้องเรื่องเนาะ อยากให้ดูว่าเออ อีกมุมหนึ่งอะ ของฝั่ง ขั้วโลกหนึ่งอะ สภาพเขาเป็นยังไง ความหนาวเย็นมันอธิบายกันไม่ถูกว่ามันหนาวยังไงเนาะพี่น้องเนาะ เออมันต้องสัมผัสเองอะ ถึงจะรู้ ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆให้ชมนะคะ เพราะว่าวันนี้ออกจากบ้านเร็วหน่อย ก็มีเวลา เดินถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะห้านาที ก่อนจะไปถึงที่ทำงานเนาะ ตรงเนินตรงนู้นก็คือที่ทำงานของเราตรงเนินตรงนู้นนะคะ ก็ขึ้นเนินไปเราปั่นจักรยานไม่ได้เราก็จะจูงนะคะ <laughs> เพราะว่า ขึ้นเนินนี่มันปั่นยากมากเลย เนาะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ ยามเที่ยงเที่ยงนะคะยายฉิมก็เอามาฝากนะคะ เพราะว่าทุกที ทุกทีก็เวลามาทำงานก็ปั่นจักรยานก็ ถ่าย เอากล้องใส่ หน้ารถแล้วก็ปั่นจักรยานถ่ายไปด้วยมันก็ภาพมันก็จะสะเทือนมันก็จะไม่นิ่งนะคะ ไม่สวยก็เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาส ยืนถ่ายให้ทุกคนดูแบบ สวยๆนิดนึงเนาะ นี่คือบรรยากาศเมือง หิมะเมืองสีขาวนะคะ บ้านโกยเนนมา เอาละค่ะ ไปค่ะ ไปทำงานต่อแล้วเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันเสมอมา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กีโตช มอยมอย